ทุกครั้งที่เรารู้สึกเจ็บปวด เป็นทุกข์กับทุกเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มันย่อมมีเหตุผลบางประการที่งดงามรองรับเสมอ ทุกประสบการณ์ของชีวิต หากเรามองไม่เห็นคุณค่า มันก็จะเป็นเพียงเรื่องเรื่องหนึ่ง ที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปเราจะพบข้อความที่มีความหมายที่แท้จริงซ่อนอยู่ เพื่อเป็นแรงผลักดัน สร้างให้เราเติบโตขึ้นกว่าเดิม จนบางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาได้อย่างไร ความเจ็บปวด ความทุกข์ยากลำบากทรมานนี้ เป็นสัจธรรมของทุกสิ่ง ไม่มีอะไรหยุดอยู่ที่เดิม โลก พระจันทร์ พระอาทิตย์ หมุนอย่างไม่เคยหยุดนิ่ง ความทุกข์เหล่านั้นก็เช่นกัน จนเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เราได้เรียนรู้บางอย่างที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ความทุกข์ ความสูญเสียก็ลาจากเราไป ราวกับว่าหน้าที่ของมันได้สิ้นสุดลงแล้ว เกิดเป็นปัญญาที่เข้าใจถึงเหตุผล มองดูมันด้วยความอดทน กล้าหาญโอบรับและเรียนรู้มัน อย่าเสียเวลาไปคิดว่า ทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเรา แต่จงเรียนรู้ว่าเราได้เรียนอะไรจากเรื่องนั้นๆ เช่นเดียวกับเรื่องที่เราจะเล่าในตอนนี้ เราเป็นเด็กที่โตมากับตากับยาย ด้วยว่า แม่เราต้องไปทำงานที่กรุงเทพ อีกทั้งเราเป็นเด็กที่ค่อนข้างเลี้ยงยาก ป่วยบ่อย แล้วยังแพ้นมแม่ด้วย เลยทำให้แม่ตัดสินใจยกเราให้กับตาและยาย เพื่อแก้เคล็ดและสะดวกในการทำงาน ตากับยายเลี้ยงดูเราอย่างดีมาตลอด จนเราอายุได้ประมาณหกขวบ แม่ก็พาเราไปอยู่กรุงเทพด้วย เราอยู่กรุงเทพนานเท่าไหร่ไม่แน่ใจนัก แต่รู้ว่าไม่ได้ติดต่อกับตายายเลย จำได้ว่า ช่วงแรกๆเราร้องไห้คิดถึงตายายเกือบทุกวันตามประสาเด็ก จนกลางดึกวันหนึ่ง แม่เราเล่าให้ฟังว่า แม่สะดุ้งตื่นขึ้นมาในยามดึก ไม่เห็นเรานอนอยู่ตรงที่นอน ก็เลยลุกขึ้นตามหา แล้วพบว่าเรานอนละเมอ เดินไปยืนตรงประตูหน้าบ้าน พูดอะไรบางอย่างคนเดียว แม่ก็เรียกเราให้รู้สึกตัว พอเรารู้สึกตัวก็บอกกับแม่ว่าตามาหา แต่แม่ก็ไม่ติดใจอะไร จนเวลาผ่านไปได้สามวัน แม่เราได้รับโทรเลขด่วนจากบ้านที่ลำพูนว่า ให้กลับบ้านด่วน ตาป่วยหนัก ในตอนนั้นเราจำได้เพียงว่าแม่พาเรานั่งรถไฟกลับลำพูน และตอนกลางคืน เราก็นอนละเมอลุกขึ้นมาบอกแม่ว่า แม่ไม่ต้องเป็นห่วงตาหรอก ตาแค่สำลักน้ำพริกกะปิ แล้วเราก็หลับต่อ จนรถไฟถึงเชียงใหม่ แม่ก็พาไปหาตาที่ตอนนั้น ได้มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสวนดอกเชียงใหม่ เรารู้แค่ว่าตาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ห้ามเข้าเยี่ยม ทุกคนเลยพาเรากลับบ้านที่ลำพูน เวลาผ่านไปกี่วันเราไม่แน่ใจ มาวันหนึ่ง เขาก็พาตากลับบ้าน มีผู้คนมากมาย มาที่บ้านเต็มไปหมด เขามาทำอะไรกัน เราถามยาย ยายบอก ตาตายแล้ว แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าตายคืออะไร เราจำได้ว่า เขาเอาตาใส่ไว้ในโลงไม้ ตานอนหลับอยู่ในนั้น จนคืนหนึ่ง ขณะที่เรากำลังนั่งเล่นกับพี่สาวลูกน้าชายอยู่ อยู่ๆ เราก็เห็นตายืนอยู่ตรงหน้าต่าง เรารีบเดินไปหาตา แล้วถามว่า ตาตื่นแล้วเหรอ ตาเอามือลูบหัวเรา แล้วยิ้มไม่พูดอะไร แล้วเดินไปทางที่เขาเล่นไฮโลกัน ตอนนั้น พี่สาวลูกน้าชายก็เห็นตาเหมือนกับเรา แต่ก็ไม่สนใจอะไร เพราะคงห่วงเล่น หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เจอตาอีกเลย จนเช้ามืดวันที่เขาจะทำบุญเผาศพตา เราตื่นขึ้นมา เห็นตายืนอยู่ตรงหน้าต่างอีกครั้ง เราก็เดินเข้าไปหาตา ตาบอกเราว่า ตาจะต้องไปแล้ว เราเลยถามว่าจะไปไหน ตาไม่ตอบ แล้วก็เดินออกไปทางหน้าบ้าน เรารีบเดินตามไปทางประตูหน้าบ้าน เจอยาย เลยถามยายว่าตาไปไหนแล้ว ยายถามเราว่าตาที่ไหน เราก็ตอบว่าตามาไง เมื่อกี้คุยกับตาที่หน้าต่าง ตาบอกว่าจะไปแล้ว ก็เลยรีบเดินตามมาหา ยายเราร้องไห้ใหญ่ บอกว่าตาไม่อยู่แล้ว ตาตายแล้ว แต่เราก็ไม่เข้าใจ เราร้องไห้จะไปหาตาให้ได้ แต่ก็ไม่มีใครเข้าใจ ในวันนั้น เราเป็นหลานคนเดียว ที่ไม่ได้ไปป่าช้า พอยายกลับมาจากการเผาศพตา ก็เอาน้ำขมิ้นส้มป่อยมารดที่หัว แล้วเอาด้ายสายสิญจน์สีขาวๆ ผูกที่ข้อมือทั้งสองข้าง บอกว่าตาจะไม่กลับมาอีกแล้ว วินาทีนั้นเราจึงได้เรียนรู้ถึงความสูญเสีย เรียนรู้ว่าตายคืออะไร และการจากลาแบบไม่มีวันหวนกลับ ก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับเด็กวัยหกขวบเศษอย่างเรา คงเป็นเพราะความรัก ความผูกพัน ความห่วงใยที่ทำให้ตามาปรากฏกายให้เราได้เห็น ได้พูดคุยเป็นวาระสุดท้ายนั่นเอง